ห้าเจ็ดเก้าหก ค่ะ ห้าเจ็ดเก้าหก ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาจะอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ สามจุดแปด นิ้ว หนังชามัวพ่น ใส่ในกระเป๋ากางเกงได้ หนังจะไม่แตกไม่ลอกไม่เป็นขุยเร็วนะ โลโก้ด้านหน้าค่ะ มุมขวาล่างนะคะ หนึ่งจุดเนาะ ตามด้วยด้านในจะเป็นงานสองพับเรียบๆแบบนี้เลย สามารถใส่การ์ดได้เกิน สิบ ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม การ์ดนะ ใส่การ์ดได้เกิน สิบ ใบนะคะ ตามด้วยกระเป๋าใส่เหรียญค่ะ กว้างๆอีกหนึ่งข้าง ผ้าซับในที่กัญญาใช้นะคะ เป็นงานผ้าทอนี่สีครีมทองนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นงานผ้าทอลายน้องสิงห์นะคะ ตามด้วยนี่ช่องธนบัตรกว้างๆ มีช่องซิปซ่อนให้ด้วยนะคะ ช่องธนบัตรเนี่ยจะเป็นงานสองชั้นแบบนี้ คุณพี่ดูความหรูหราของผ้าซับใน ใบข้างบนค่ะ ตัวนี้คือสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะออกน้ำตาลเข้มเลย เป็นน้ำตาลโกโก้เข้มๆ ใบด้านล่างคือสีดำนะ